เฮ้ย เย้ เฮ้ย อย่างเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอนะ
หล่อจัด อุ้ย
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
ไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มีสปีน่าก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบผมไม dislike40 อีกเช่นเคย วันนี้นะเราจะมาพูดถึงตัวดาบใหญ่กันนะซึ่งไอดีที่ผมได้ซื้อมานะฮะ จากหลวงพี่นะคนเก่าของวัด นะก็มีตัวดาบใหญ่มาเนาะก็ มันก็มีคน request ขอเข้ามาไม่น้อยนะเกี่ยวกับอาชีพนี้เนาะซึ่งผมยังไม่มี ไม่มีแผนที่ว่าจะเล่นเร็วๆนี้นะฮะตัวต่อไปที่จะเล่นต่อจากสายหมัดก็น่าจะเป็น mage final นะฮะที่ว่าจะเน้นให้มันติดคีอะไรประมาณนั้นอ่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรใหม่เข้ามานะฮะ ในส่วนของดาบใหญ่นะก็อย่างที่เห็นไปตรงต้นคลิปว่าเป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สแปมได้บ่อยนะฮะในส่วนนี้ผมต้องบอกก่อนว่า damage ที่เห็นเนี่ยผมยังมันมันยังไม่สุดเท่านี้ผมเคยเห็นมากกว่านี้นะฮะอย่างน้อยมัน Meteor มันก็จะดอกละล้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเองก็ยังทำไม่ถึงนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยกับของอะไรต่างๆนานาแต่เท่าที่เล่นดูตอนนี้มันก็โอเคมากๆแล้วนะเพราะว่าการสแปมเราดูจากอัตราการรี mana การสแปมนะเอาดาบลงพื้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ perfect มากนะฮะแล้วก็ปิดปิดไอ้โพโตได้ไวมากๆนะฮะถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งโอเคมาดูในส่วนของ status กันก่อนนะฮะ status ของดาบใหญ่ มันจะนำด้วย เอ ที อาร์ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะนำด้วย เอ ที อาร์ เอ่อ Dex เอา สองสี่เจ็ด นะฮะ Dex ก็เพื่อว่าจะทำให้อัตราความแม่นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วก็อะไรนะเพราะถือโล่ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้นะ ไอเนี่ย มันจะต้องอัพสองอันนี้นะเพราะว่าผลหลักๆมันอยู่ที่ตรงนี้นะ เอ ที อาร์ Dex ผมไม่แน่ใจว่า Dex เนี่ยมันมีการเพิ่ม เอ่อ Attack ด้วยหรือเปล่าแต่ในนี้บอกไม่มีนะมีแต่บอกว่าเพิ่มความแม่นซึ่งเราเองก็ไม่ได้ ใส่ใจอะไรกับความแม่นมากมายนะฮะเพราะว่าเราทำคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะฮะในส่วนของการอัพ เอ ที อาร์ นำจะเพิ่มพลังโจมตีได้มากโขเลยนะเพราะฉะนั้นเราควรจะอัพ เอ ที อาร์ แน่นอนว่าของสวมใส่ก็ต้องเน้นไปทาง เอ ที อาร์ นะหรือ Attack เหมือนกันนะเพื่อที่ว่าจะทำให้ damage ของดาบใหญ่เนี่ยมันแรงขึ้น โอเคมาพูดถึงไอ้นี่เสร็จแล้วเราก็มาดูในส่วนของ skill ก่อน skill นะฮะดาบนะหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะก็อัพมาฮะเอา Rampage สักหนึ่งนะทำไมต้องเอา Rampage สักหนึ่งนะก็เพื่อที่ว่า เราจะเอ่อได้รี mana ไวขึ้นนะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยมันไวขึ้นนะฮะอัพมาใช้งานแค่หนึ่งก็พอนะต่อไปก็ Meteor เป็น skill หากินนะฮะมันจะฟาดฟันลงไปสองฮิตเนาะซึ่งใช้ได้ดีมากนะฮะ แน่นอนว่า Sword Mastery ต้องอัพสิบนะเพราะเราเล่นดาบนะ Quick Slash อัพมาสิบเลยแล้วก็เอ่อ Sword Technique นะอัพมาสิบเหมือนกันนะฮะ War Cry กับเอ่อ Berserk อัพมาสิบแน่นอนฮะเพิ่ม damage ได้อย่างมหาศาลเลย เนาะเดี๋ยวเรื่องการจัด combo อะไรเดี๋ยวผมจะว่าในส่วนต่อไปนะฮะ ในส่วนนี้ใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพราะผมลองเล่นดูแล้ว ผมรู้สึกว่าดาบใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งสายอาชีพนะเมื่อมีไคลิกิแล้วเนี่ย นะมันช่วยนะมันช่วยในการฟื้นฟู เอ็ม พี ได้มากโขเลยเพราะฉะนั้นเดคอยผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอามาใช้ก็ได้นะเพราะว่า ใจผมก็อยากได้ตัวเนี้ยนะฮะ Quick Draw เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันจะเพิ่มนะมีโอกาสที่จะเพิ่ม เอ็ม พี ให้เราด้วยเนาะก็ถ้าใครเอาไอ้นี่ก็จะมีไอ้นี่ผลพลอยได้ติดมาด้วยนะรู้สึกว่าจะมีผล เอ่ออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการรี mana นะฮะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ก็อัพมาตามนี้ได้เนาะ โอเคต่อไป แน่นอนนะสายเวทเราต้องอัพเอา Impact แล้วก็ Final หนึ่งแน่นอนเพื่อปิด combo นะชาร์จ เอ็ม พี ไม่ต้องก็ได้นะมันรี mana ไวอยู่แล้ว ฟันทีสองทีก็ได้แล้วนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปก็เป็น skill เอาชีวิตรอดตรงนี้ ใครอยากมี เอ็ม พี เต็มนะฮะ ถ้าเกิดไม่อยากพึ่ง buff บ้าน อยากมี เอ็ม พี เต็มก็อัพมาก็ได้ เพราะว่ามันเหลือๆนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยมันเหลือเนาะเราเอาตรงนี้นะ อัพสิบเราจะได้ เอ็ม พี อยู่สามร้อยนะฮะ ถ้าใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากัน skill สนับสนุนฮะ แน่นอนว่า Brave Aura ต้องมาอยู่แล้วว่าเพิ่ม attack ให้เราได้เยอะมากๆนะฮะ ต่อไปก็ skill สู้รบแถวกลางครับ สิบ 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 นะ จัดมาตามนี้เลย แจ่มมากนะฮะ เหมือนสายกายภาพทั่วไปเลยนะโอเค มาดูในส่วนของคาตานะ two hand ต้องอัพเต็มสิบนะฮะ เพราะดาบใหญ่เป็นอาวุธสองมือนะ มันไม่สามารถใส่อะไรในช่องรองได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น two hand เนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องอัพอย่างมากนะเพื่อเพิ่ม attack ให้เรานะชูคุจินะอัพมาเพื่อพุ่งใส่บอสนะไคริกิอัพมาเพื่อกดใช้และจะฟื้นฟู เอ็ม พี mana ได้ดีขึ้นนะอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันก็อัพมาตามนี้เนาะโอเคหอกวายุแน่นอนฮะลมกดสายดาบใหญ่เทพลมกดก็มานะฮะมันจะช่วยให้เราเนี่ยฟันได้ไวขึ้นนะใช้อะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เอามาด้วยนะฮะสำหรับเอ่อเทพลมกดนั่นเองเนาะ skill นักฆ่านะฮะอัพเอา back step นะเพื่อใช้เพื่อใช้ในอะไรนะเปิด buff นะฮะแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรแฝงเนี่ย skill หลบหลีกอย่างว่องไวนะเมื่อเคลื่อนย้ายในระยะทางที่กำหนดได้สำเร็จเพิ่มพลังโจมตีของ assassin นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วแหละมันก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีของพวกนี้แหละนะฮะซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะเราเอา back step มาเพื่อเปิดเปิด combo นะในถอยมาจึกหนึ่งแล้วก็เลื่อน combo เลยอะไรอย่างนี้นะ Dark Power แน่นอนฮะอัพตามสูตรนะห้าห้าห้าสิบนะฮะสองอันนี้เนาะเพื่อใช้โซฮันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะอัพเอ่อไอ้ Nightmare มาเพื่อที่ว่าจะได้เพิ่ม stack ของโซฮันเนี่ยเรื่อยๆนั่นเองนะซึ่งถือว่าค่อนข้างดี มาดูในส่วนของ combo combo แรกเป็น combo หากินนะฮะใส่ Impact มานำหน้านะฮะใส่เอ่อ Meteor เต็มแรงปิดด้วย Final เต็มแรงนะเพื่อปิด combo ไม่ให้มันใช้งานต่อ อันนี้เป็น skill นะที่ไว้ใช้เปิด Decoy นะก็มีเอ่อ Trigger Slash นะฮะใช้แล้วจะเพิ่มนะเอฟเฟกในการเอ่อเพิ่ม motion ให้ skill ถัดไปก็คือเอ่อ Decoy Shooter จะทำงานได้ไวขึ้นนะฮะจากนั้นก็มี War Cry กับไคริกิตามหลังนะฮะ Final ปิดท้ายเนาะอันนี้เป็นเปิด skill buff Rampage นะฮะจะมีไคริกิกับ Berserk อยู่ในนี้เนาะแล้วก็มีลมกดตามหลังนะป้องกันเอ่อป้องกันเขาเรียกว่าอะไรนะกันไว้ก่อนนะกัน buff มันหลุดนะฮะ buff หลุดแล้วยุ่งหน่อยนะฮะก็มี Berserk นะใส่ประหยัดพลังงานไปนะ Rampage ใส่ลมกดไปแล้วก็มีเอ่อเทพลมกดข้างหลังอีกหนึ่งนะฮะต่อไปก็เป็น skill นะโซฮันนะฮะนี่ก็เป็น skill หากินมันก็จะใช้ เอ็ม พี อยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะฮะก็สามารถเอามาใช้งานได้นะก็จัดตามนี้เลยก็ได้นะฮะต่อไปเป็น skill นะถอยหลังแล้ว buff นะจะได้ buff ทีเดียวสามอย่างเลยคือ Berserk War Cry และไคริกินะฮะอันนี้เป็น skill เปิด buff ที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะในระดับหนึ่งนะก็กดกดไปบ่อยหน่อยก็ได้เมื่อมีจังหวะนะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวไปดูวิธีเล่นนะดูไอเทมก่อนแล้วกันมาไวไปไวนะฮะ ดาบใหญ่นะเป็นดาบใหญ่ full damage นะฮะออฟเก่าแล้วนะใส่หินเฮเตอร์ไว้นะฮะซึ่งใครอยากจะถ้าเกิดอยากแรงกว่านี้เราไปทำอะไรพวกนี้ให้มันดีขึ้นได้นะมันเป็นของของกลางๆนะของไม่ได้แพงอะไรมาก ชุดเป็นชุด Attack สิบนะฮะแล้วก็เอ่อความเสียหายอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมจะแนะนำเนาะ สำหรับคนที่มีชุด full damage อย่างชุดอันเนี้ยนะฮะออฟแบบเนี้ย ก็สามารถนำมาใส่ได้นะแต่ในกรณีของผมเป็นชุดหนักนะผมเลยไม่อยากใช้เท่าไหร่นะมันก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะในส่วนนี้มันก็จะแรงขึ้นอีก ไม่ต้องห่วงเรื่อง mana เนาะส่วนในหมวกอะไรพวกนี้เราก็ใส่เป็น Steel Lord อะไรอย่างงี้เพื่อเพิ่ม mana ให้มันก็ได้นะหรือว่าใครมีหิน Long Walker อะไรอย่างงี้อยากได้ความไวเพิ่มอีกสักพันหนึ่งนะฮะอัตราคีอีกสักพันหนึ่งเราก็เปลี่ยนหินออกสักก้อนหนึ่งนะแล้วใส่อันนั้นนะเพื่อให้มันง่ายต่อการเล่นนะง่ายง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะเพื่อที่ว่า เราจะได้เอ่อตัวเราจะได้มีมีความเป็นปานกลางที่มากขึ้นนะไม่ damage จ๋าเกินไปแล้วก็ไปทางอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยเร็วด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นของสวมใส่เนาะ ซึ่งแน่นอนว่า ใครมี trick มีอะไรดีๆนะอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันนะฮะวิธีเล่นกันอันดับแรกก็เปิดนะฮะ buff ให้หมดเลย เอ็ม พี เรามาเต็มอยู่แล้วนะอย่าไปหย่องมันนะฮะมีอะไรก็เปิดให้หมด อ่ะวอคงวอใครอะไรไม่รู้อะ โอเคเปิดเลยนะฮะ อ่า back step มาอันนี้จะเป็นเซต เอ่อ buff นะกดใช้ไป ไคริกิเพื่อเปิด rampage นะฮะโอเค หลักการเล่นคล้ายๆกับตัวคาตานะผมนะฮะดู buff ให้ดีอย่าให้ buff มันหมดเนาะ โอเคบอสนิ่งแล้วเปิดนะฮะเปิดมา Decoy Shooter โอเค ระวังของหมดด้วยนะฮะ กดมาเพิ่ม buff สักหน่อยก็ดีนะฮะหรือว่าอยากจะปิดเลยก็ได้ mana เราเหลือเยอะมากนะฮะแล้วก็สแปมไปเลย สแปมปิดบอสไปเลยประมาณนี้ไม่ยากครับ skill หลักของเราที่จะใช้คือ Meteor นะฮะเป็นการสแปมนะฮะฟาดดาบลงพื้นรัวๆจะเห็นว่า mana มันก็ยังอู้ฟู่อยู่เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าอัตราการรีมันเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มี Decoy มาเสริมเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะฮะอมตะเลยทีเดียว โอเค ต่อไปเป็น skill โซฮันเนาะรอบอสนิ่งก่อนนะฮะจะได้เห็นกันโซฮันก็กดใช้ไปเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรฮะ ดอกละล้านสี่เก้าแสนอะไรก็ว่าไปนะฮะก็กดไปเรื่อยๆนะฮะมันมันจะมันจะง่ายนะมันจะปิดบอสง่ายอันดับแรกที่เราต้องทำคือเปิด buff นะใช้เทพลงกฎให้ครบเนาะ แล้วก็ พอเปิดบอสอะไรแล้วเงี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือสอง skill นี้นะ skill หน้าเนี่ย combo สองอันเนี้ยอันไหนก่อนก็ได้อันไหนก่อนก็ได้แล้วแต่สถานการณ์เนี่ยสองอันเนี้ยนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ กับเอ่ออันนี้นะฮะถ้าเกิดเราคิดว่าไอ้อันเนี้ยมันจะยาวไปไม่น่าจะทันนะฮะไม่น่าจะทันกับการ เอ่อ กับเวลานะที่บอสจะโจมตีให้เราใช้พยายามใช้อันนี้ให้ให้ไวที่สุดนะเพื่อที่ว่าเราจะได้เปิด rampage มี berserk อะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราต้องสู้บอสแต่ที่มันมี เอ่อ skill หนามควบคุมพื้นที่อะไรต่างๆ เราไม่สามารถเปิด เอ่อเทพลมกดได้อยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องใช้ไปตามสถานการณ์นะซึ่งก็จะสามารถใช้ decoy ได้เหมือนเดิมแหละ นะฮะก็มี decoy มาเสริมแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่บอสที่มันมี skill อะไรพวกเนี้ยมันมักจะอยู่นิ่งเสมอฮะเพราะฉะนั้น decoy จะมีผลนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นบอสที่เราต้องอาศัยการหลบหลีกเพื่อหลบ damage เนี่ยนะฮะจัดเลยฮะเทพลมกดใส่กันไม่ยั้งเลยนะสแปมเรื่อยๆมันๆไปเลยนะเพราะว่าเมเทโอเองนะหรือว่าโซฮันเนี่ยก็มีจังหวะอมตะเหมือนกันนะเอาไว้ใช้ เพื่อที่ว่าจะได้หลบ damage ของบอสได้ โอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้นะฮะก็ใครมี trick อะไรดีๆเกี่ยวกับสายอาชีพนี้มันดูเผินๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมันเล่นง่ายนะฮะดาบใหญ่มันเล่นง่ายอัพง่ายนะฮะของใส่ง่ายเนาะ ก็แนะนำกันได้ข้างล่างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้ผมไม dislike forty ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะได้ทำสิ่งนี้ต่อๆไปด้วย แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย รอที่ รอที่ ที่จะ รอที่ รอที่
เฮ้ย ผมพี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จะ ที่จับเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยื้อหล่อเท่
รอที่ รอจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ตี หล่อที่
หล่อเท่
ฉันหล่อที่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีเลย
หล่อเท่
หล่อที่
หล่อเท่
จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า